สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะมีสูตรของเซียนสมุทรสาครแล้วก็สูตรแม่ริมโขงท่านผู้ชม เลขของช่องเฮาเมื่อวานนี่กับเขารั่วๆคือเก่าท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะคะงวดวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนา เลขแม่หิมโขงก็เฉียดฉิวไปแต้มเดียวท่านผู้ชมเฉียดเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ ตัวเน้นๆให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะท่านผู้ชม เลขก็ไปออดหนึ่งแปดกับหกหนึ่งนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าเลขรายวันสูตรแม่ริมโขงจะมาจังๆเทิงน้อยเทิงลาวบอนะคะ สำหรับเลขฮานอย เขารั่วทุกมือเลยท่านผู้ชมฮานอยเมื่อวานนี้ก็แตกสี่รอบ รัวๆเลยท่านผู้ชมสำหรับเลขสูตรแม่ริมโขงเนาะค่ะ เมื่อวานนี้จะมาให้เบิ่งก่อนท่านผู้ชม เขาจังๆมาจังๆโตเน้นตั้งแต่น้อย เฉพาะกิจมาเลยท่านผู้ชมเจ็ดสี่ตัวนี้มาตรงๆเนาะค่ะ แตกตรงๆแล้วนะคะพ่อมาหอดฮานอยปกติท่านผู้ชมแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะคะ เลขที่ออกคือหกสี่แปดกับห้าสี่นะคะ แตกตัวเน้นเทิงบนเทิงล่างเนาะผู้ชมเมื่อวานนี้ปังอีหลีนะคะ รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะคะพ่อมาหอดน้อย วี ไอ พี ท่านผู้ชม เข้าตัวเน้นต่อเนื่องนะคะสำหรับเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวนี้นะคะ ผู้ใดได้เอาตัวเลขสูตรแม่ริมโขงไปเสี่ยงโชคเมื่อวานนี้ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อฮานอยนี่ปังรั่วเขารั่วเลยนะคะมื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่า เลขสูตรแม่ริมโขงจะแตกทั้งน้อยทั้งลาวบ่นะคะในงวดนี้ได้จัดออกมาให้พิจารณาแล้วค่ะท่านผู้ชม สูตรแม่ริมโขงมื้อนี้นะคะ เป็นของงวดวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมศุกร์ที่หนึ่งมีนานะคะ จัดออกมาให้ เน้นๆเลยนะคะ แค่เก้าชุดเก้าหางท่านผู้ชม ผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ได้นะคะ มื้อนี้ที่จัดออกมาให้เลขวิ่งเลขแลนนะคะ สายวิ่งสายรูดมีเก้ากับสามนะคุณผู้ชม เก้ากับสามแล้วก็เน้น ชุดเต็มแค่เก้าชุดนะคะ เน้นสีน้อยคือเก่าน้ำชมพิเศษ ปกติ วี ไอ พี แล้วก็ น้อยแรกคือน้อยเฉพาะกิจนะคะ มีเก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหนึ่ง สองสาม ศูนย์สาม สามหก เก้าหก แล้วก็สองศูนย์นะคะ ฟันเน้นๆแค่สี่ชุดสี่หางน้องชม คือเก้าสาม เก้าสอง ศูนย์ สาม แล้วก็เก้าหกนะคะ พิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อเลขสองตัวก็คัดให้หน่อยๆแล้วนะคะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะคุณผู้ชมคัดให้สามชุดสามหางคือเก่านะคะ มีศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สองนะคะ แล้วก็เก้า สอง ศูนย์นะคะท่านผู้ชมเน้นให้สองชุดสองหาง คือศูนย์ เก้า สามกับสาม เก้า สองเน้นๆนะคะ ผู้ใดมักสูตรแม่ริมโขงสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมัดรวมนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนานี่ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนสมุทรสาคร ให้พิจารณาคือเก่าเนาะชม เลขเซียนก็จะคัดออกมาให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอให้ซีเฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อให้แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะมักชอบจึงจัดนะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน ฮัลโหล
ครับ
ค่ะได้ยินเอสชัดไหมคะเซียน
ได้ยินครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ได้เลิกดีนะคะเซียน ลงสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเราเหมือนเดิมงวดนี้จะตรงกับวันศุกร์ที่หนึ่งมีนานะคะเซียนตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกด้วยนะคะ เลขเซียนสมุทรงวดที่ผ่านมา เลขจับคู่หลุดไปนะเซียนเนาะหลังจากวันจันทร์เข้ารัวๆเข้าตัวตรงๆด้วยทั้งฮานอยทั้งลาวแล้วก็วันพุธสลับกันนะเซียนเนาะงวดนี้เป็นที่น่าลุ้นอีกแล้วนะคะ
ครับ
ตรงกับหวยรัฐบาลไทยขอให้มาปังๆตรงๆเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรลาวมัดรวมฮานอยเหมือนเดิมนะเซียน ในงวดวันที่หนึ่งมีนา
ครับ
ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียนคลิปนี้ ที่เลขวิ่งเลยค่ะ
ครับ
ลงรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะ ได้ตัวไหนมั้งคะเซียน
มีหนึ่งสามห้า
มีอะไรมั้งนะคะเซียน
มีหนึ่งมีสามมีห้า
หนึ่งมีสามแล้วก็มีห้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยพัดลมก่อน แป๊บหนึ่งนะคะเซียน พัดลมมันแรง แป๊บหนึ่งค่ะเซียน
ครับ
ค่ะสองตัวมี สามหกนะคะเซียน
สามหกสามเจ็ด
ค่ะ แล้วก็สามเจ็ดค่ะ
สามแปด
แล้วก็มีสามแปดค่ะเซียน
แล้วก็มีหนึ่งสี่
แล้วก็มีหนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะเซียน
ครับ
อืม จัดแค่ห้าชุดห้าหางเหรอคะเซียน
ครับ
โอ้งวดนี้เซียนสมุทรคัดให้น้อยๆกว่าเดิมนี้นะคะ แล้วก็สามตัวค่ะเซียน
สามตัวมี เจ็ดสามแปด
สามตัวมีเจ็ดสามแปดค่ะเซียน
สี่หนึ่งห้า
แล้วก็มีสี่ หนึ่งห้าค่ะเซียน
ครับ
สามตัวก็จัดให้แค่สองชุดสองหางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะงวดนี้เซียนสมุทร คัดให้น้อยๆเน้นๆกว่าเดิมอีกนะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของเซียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเซียนสมุทรจัดให้แค่ห้าชุดห้าหาง มีสามหก สามเจ็ด สามแปด หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าถูกต้องนะคะเซียน แล้วก็เลขสามตัวสองชุดสองหางคือเจ็ดสามแปดกับ
ครับ
สี่หนึ่งห้าค่ะอ่าทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องนะคะเซียนในวันนี้
เป็นสามเจ็ดกับหนึ่งห้า
เน้นไปที่สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าค่ะเซียน
ครับ
แค่สองชุดสองหางนะคะ แล้วเลขสามตัวแล้วค่ะเซียนชอบเท่ากันเหรอคะ
สี่ สี่หนึ่งห้า
ค่ะฟันไปที่สี่หนึ่งห้าเน้นๆเลยนะคะ คัดให้แล้วก็คัดอีกเนาะเซียนเนาะ งวดนี้ ให้ความมั่นใจเหมือนเดิมนะคะเซียน ใน
ครับ
สูตรหวยรายวันเป็นไงบ้างคะเซียน คลิปนี้มีเลขพิเศษไหมหวยรายวันหรือไม่มี
ไม่
ค่ะ อันนี้เซียนสมุทรก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วก็ขอให้เลขเซียนเรากลับเข้ามาแตกรัวเข้าจังๆเหมือนเดิมนะคะเซียนแตกทั้งน้อยทั้งลาวเอาท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจเป็นช่องเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอให้ เอฟ ซี ของชอบแพร พารวยโชคมาแบบนี้ไปบ้างนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขเซียนสมุทรแต่ก็รัวยกช่องทั้งหวยรายวันแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเลยค่ะเซียนเพราะว่าออกตรงกันนะคะเซียนขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพร พารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนสมุทรจัดให้ฟันให้เน้นๆเลยนะผู้ชมเพิ่นบ่คัดให้หลายชุดหลายหางนะคะ หลังจากอาทิตย์นี้นะคะตั้งแต่วันจันทร์เลยนะคะแตกทึ่งน้อยแตกทึ่งเล่าตรงๆแล้วนะคะวันพุธที่ผ่านมาเลขจับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งเลขแลนมาเต็มๆคือเก่าเราชมงวดนี้เป็นที่น่าลุ้นนะคะ ว่าเลขเซียนอาจจะ มาจังๆอีกคือเก่าแล้วค่ะสำหรับ เลขรายวันนะคะชมเพราะว่าสูตรเซียนสมุทรก็เป็นสูตรที่เดินดีนะคะคลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะมักตัวเลขของเซียนเฮานะคะเพราะว่าเซียนขัดให้แค่ห้าชุดหางนะคะมีสามหก สามเจ็ด สามแปด หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหานะคะเน้นให้แค่สองชุดสองหางคือสามเจ็ดกับหนึ่งหานำชมแล้วก็เลขสามตัวคัดให้แค่สองชุดสองหางนะคะคือเจ็ดสามแปดกับสี่หนึ่งหานะคะคุณผู้ชมเน้นเม็ดเดียวเลยนะคะคือสี่หนึ่งหาเน้นๆมักชอบ ตัวเลขรายวันนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ พิจารณาจัดซื้อจัดหาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะผู้ชมแนวทางก็คือแนวทางนะคะมีเขาได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ